โมวิวจะพาไปปิดทองเลยค่ะ ปิดทองกับโมวิวเลย
สุขอ
โมวิวเอาบุญมาฝากเนาะค่ะ อธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง
ทำบุญที่ดินถวาย
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายมื้อนี้กลับมาพบกับช่องโมบิว Channel เนาะค่ะพี่น้อง วันนี้โมบิวมาวัดผาซ่อนแก้วค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องโมบิว Channel เนี่ยเด้อค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ บรรยากาศกำลังดีเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกล้านะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องสำหรับโมบิวก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เทพเจ้าห้าองค์สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง
นี่คือพระพุทธเจ้าห้าองค์สวยงามมากเลยค่ะ
นะ
บรรยากาศนะคะ
ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเดี๋ยวโฆษกจะแจกฟรีจะเอาไปท่องกันคาถาทำให้เรามี จิตมีสมาธิ นะ แสบหูเลยนะ
นี่คือระฆัง ห้อยตรงไหน
สุขโข มาตนา
ลอยกระทงประจำวันเกิดนะคะ